สวัสดีจ้า เมนูวันนี้พี่น้อง เมนูใส่ละเนื้อทากังกล่อง ไว้ขาตั้งกล้องบ่ได้กล้องนี่ก็ใหญ่โพด <laughs> แจ่วจ้ะ ข้าวเหนียวหนึ่งพักหนึ่งเอ อันนี้ ลูกมะรุม มะรุมอ่อน นี่ดอก อันนี้ก็ดอกมะรุม ดอกมะรุม กับหนึ่งปลานิ่น แจ่วแจ่ว หวานนี่พี่น้องมากมัน เนี่ย แจ่วนัวบ่
ทำไมเขาไม่เปิดแอร์มาให้เราด้วย
ไม่รู้เขา <laughs> เขาเห็นว่าอัดคลิปหรือเปล่า เอาเลยเปิดเลย
ทำไมไม่ปล่อยแอร์มาให้พ่อกับแม่ด้วย กระจก เปิดเบาๆดิลูก มันเย็นอีกมึงบอก
แป๊บเดียวแป๊บเดียว นะพี่น้อง ใบชูรส ผักอีถก ยอด ยอดแค่ โอ้ยหลายอย่างมื้อนี้ หนึ่งผัก <coughs> บักพริกคือเผ็ดคักแท้ นี่เราก็เติมตำพริกเนาะก็เผ็ดจังซี่ล่ะ ตำแจ่ว ว่ามันขึ้นยากมันเป็นข้าวจ้าก็ข้าวเจ้าลวดเลยเนาะ เอาน้ำปลาสิไหมเดี๋ยวพอดีแม่นบ่
เดี๋ยวแจ๊ะ
แต่ว่าปลา จืดหน่อยนึง อืม อืม คลิปนี้แค่นี้นะจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า